ตอนนี้เราเดินทางมาได้สองชั่วโมงแล้วนะครับ จากเมืองลาซาที่จะไปเมืองหลิงจือ ช่วงนี้ต้นไม้ที่เป็นใบไม้เปลี่ยนสีเริ่มเยอะขึ้น จากที่เราเห็น พื้นดินไม่เยอะเท่าไหร่ในตอน ออกเดินทางตอนช่วงเช้า อันนี้ก็เป็นการบอกระยะทางนะครับ ข้างหน้ารถนี่ถือธงชาติจีนนะครับ ที่นี่เขาขับรถได้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ นี่คือโชเฟอร์คนขับ เนี่ย ผู้ชมครับใบไม้เปลี่ยนสี ส่วนใหญ่จะเป็นรถน้ำมันนะ รถขนน้ำมันค่อนข้างเยอะครับ ถนนดีมากทีเดียวครับ ตอนที่เราไป สินเจียงใต้นะครับ ก็จะมี ปลูกต้นไม้ชนิดหนึ่ง เป็นแนวยาวจากสินเจียงใต้เพื่อป้องกัน ทะเลทรายที่ทรายพัดเข้ามา ถูกตัวเมือง เราจะเจอรถน้ำมันอย่างเงี้ยนะครับ